ยิ่งขุดยิ่งเจอพบมหาวิทยาลัยดังย่านรังสิตทุจริตเอื้อพวกพ้องจ้างเหมาโรงงานผลิตน้ำดื่มที่ไม่ผ่านอย.และเปิดไม่ถึงปีได้สัมปทาน ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต นายมนูญกลุ่มคนต่อต้านคอร์รัปชันยื่นเอกสารร้องเรียนการทุจริตโรงงานผลิตน้ำดื่มมหาวิทยาลัยดังย่านรังสิตต่อปปช.และปปป.ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังพบว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยดังแถวรังสิตมีพฤติกรรมเอื้อประโยชน์พวกพ้องในงานจ้างเหมาผลิตน้ำดื่มโดยระบุว่าผู้รับเหมารายเดือนถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมในการขยายสัญญาชดเชยช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ตลอด 2 ปี อ้างว่ามีการปรับปรุงโรงงานผลิตน้ำดื่มแต่จริงๆไม่มีการปรับปรุงกลับนำมาให้พวกพ้องหาผลประโยชน์ประมูลจดทะเบียนรับงานหลังออกประกาศจัดจ้างเพียง 2 วันซึ่งบริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการผลิตน้ำดื่มมาก่อนพร้อมยังอ้างว่าได้นำตัวอย่างน้ำที่ไม่เกี่ยวกับผู้รับจ้างมาเป็นหลักฐานทั้งๆที่ตัวอย่างน้ำที่ส่งทดสอบเป็นตัวอย่างน้ำก่อนวันประกาศจัดจ้างและผู้ที่ยื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทที่รับจ้างแต่อย่างใดซึ่งทางผู้ร้องตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้รับจ้างรายนี้จึงมายื่นเอกสารให้ลงโทษผู้บริหารพร้อมคณะที่เกี่ยวข้องฐานกลั่นแกล้งผู้รับเหมารายเดิมไม่ทำตามกฎระเบียบราชการไม่ปฏิบัติตามสัญญาเอื้อประโยชน์พวกพ้องและให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
มายื่นเป็นหลักฐานว่าผ่านมาตรฐานทั้งที่ตัวอย่างน้ำที่ส่งทดสอบเป็นตัวอย่างน้ำก่อนวันประกอบจัดจ้าง และผู้ที่ยื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่รับจ้างแต่อย่างใด เพื่อประโยชน์ให้ผู้รับจ้างสามารถผลิตน้ำให้บุคลากรในมหาลัยอื่นโดยไม่มีเครื่องหมายอย.ทั้งที่ ในประกาศจัดจ้างกำหนดให้ผ่านอย.ไป180 วันขณะ นี้ล่วงเลยมา มากแล้วไม่มีการยกเลิกสัญญาแต่อย่างใด เพื่อประโยชน์ให้ผู้รับจ้างในการติดตั้งเครื่องจักรทั้งที่ประกาศจัดจ้างกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน45 วัน แต่ผู้รับจ้างทำเสร็จ72 วันไม่ดำเนินการใดๆเพื่อประโยชน์ของมหาลัย อนุญาตให้ผู้รับจ้าง น้ำดิบที่ต้นทุนต่ำ2 บาท ในขณะที่น้ำประปา 14 บาท และทรัพย์สินของมหาลัยไม่ไปจำหน่ายไปนอกมหาลัยได้รายเดิมไม่ได้ โดยมหาลัยได้ประโยชน์ประมาณ 10% วันนี้มายื่นเอกสารเพื่อให้ดำเนินการลงโทษผู้บริหารกลั่นแกล้งผู้รับจ้างรายเดิม ไม่ทำตามระเบียบราชการไม่ปฏิบัติตามสัญญาเพื่อประโยชน์พวกพ้องนำทรัพยากรของมหาลัยไปแสวงหาผลประโยชน์และขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินผู้เกี่ยวข้องรายละเอียดตามที่เอกสารที่ยื่นมานี้ด้วย
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต